กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักมีเรื่องราวอะไรดีๆน่าสนใจบ้างเรามารับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยนะครับและพิเศษสุดนะครับวันนี้อาจารย์มีข่าวดีมีบุญใหญ่มาฝากแฟนคลับช่องหัวใจนาคานะครับเนื่องจากที่วัดดงไพวันอำเภอแม่ริมจังหวัดน่านนะครับจะมีการสร้างพระอุโบสถหลังแรกนะครับโดยพระใบดีกาวิลาธีระเมธีเจ้าอาวาสวัดดงไพวันนะครับท่านได้รวมศรัทธาญาติโยมในการจัดสร้างพระอุโบสถขึ้นเนาะนะครับบุญของการสร้างพระอุโบสถเนี่ยเป็นบุญใหญ่นะครับและที่สำคัญครับเวลาเราบวชพระเนี่ยเราก็จะไปบวชกันที่โบสถ์ใช่ไหมนะครับถ้าเกิดมีพระรูปใดนะครับมาบวชในโบสถ์ที่เราสร้างนะครับเขาเรียกว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็จะได้อานิสงส์พิเศษจากการปฏิบัติของท่านไปด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องการสร้างโบสถ์เนี่ยเป็นอานิสงส์ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับใครสนใจอยากจะร่วมบุญใหญ่นะครับเป็นการเพิ่มบุญเพิ่มบารมีให้กับตนเองด้วยนะครับสามารถร่วมโอนปัจจัยโดยตรงนะครับไปที่บัญชีวัดได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นเลขบัญชีให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับส่วนใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกับท่านเจ้าอาวาสก็สามารถโทรติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับช่องหัวใจนาคาของเราขอร่วมเป็นสะพานบุญประชาสัมพันธ์ข่าวดีนะครับงานดีๆนะครับในการสร้างบุญสร้างบารมีเนาะยังไงผมก็ขอเชิญชวนแฟนคลับช่องหัวใจนาคาทุกท่านนะครับร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนะครับกับงานสร้างพระอุโบสถหลังแรกที่วัดดงไพวันอำเภอแม่ริมจังหวัดน่านนะครับผม ดวงการงานสำหรับชาวลัคนาและชาวราศีตุลนะครับในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2567 นี้นะครับดาวการงานของชาวลัคนาตุลเนาะได้แก่ดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์โคจรทุก2วันครึ่งเนาะถือว่าเป็นการโคจรเร็วนะครับก็ถือว่าในเดือนนี้นะครับไม่มีดาวอะไรเป็นอริเป็นศัตรูนะครับมาทับเรือนภพการงานแต่อย่างใดนะครับเรื่องของเกณฑ์การเปลี่ยนงานนะครับหรือว่าเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการงานเนี่ยนะครับแบบเรื่องงานโดยตรงนะอันนี้ยังไม่มีอะไรน่ากังวลหรือว่าน่าเป็นห่วงนะครับส่วนดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่เรือนปัตตนินะครับช่วงนี้ได้มาตรฐานที่เรียกว่าปลาเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลนะครับอาจจะขาดในเรื่องของความมั่นใจนะแต่ข้อดีคือดาวพระศุกร์นั้นออกจากเรือนอาริมาแล้วนะครับใครที่เจ็บป่วยนะครับสุขภาพร่างกายก็จะกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมเนาะแถมเจอดาวพระอาทิตย์ครับเจ้าเรือนลาภะ16เนี่ยเป็นคู่สมพลกันนะครับลาภะคือโชคลาภการเงินเงินพิเศษดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาอุดนะครับแต่ว่ามีดาวมาอยู่รวมด้วยก็เลยจากมหาอุดกลายเป็นอุดเนาะนะครับเล็งมาที่ตัวนะครับทำให้ชาวราศีตุลนะในเดือนนี้นะครับมีเกณฑ์จะมีโชคนะครับในเรื่องการเงินเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งจะมีเข้ามานั่นเองนะครับผมแต่ว่าจะเป็นช่วงของวันที่1นะครับไปจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมช่วงนี้ด้านโชคลาภการเงินถือว่าเด่นมากนะครับผมส่วนที่เรือนภพอรินั้นนะครับผมก็มีดาวถึง3ดวงกระจุกรวมกันอยู่เนาะอันดับแรกครับดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนปุตตะตกอริเนาะนะครับให้ระวังเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับผมและก็ดาวพระอังคารนะครับเป็นเจ้าเรือนปัตตนิระวังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่ครองหรือมีปัญหากับเพศตรงข้ามนะครับดาวพระพุธนะครับเป็นเจ้าเรือนภพสุภะนะครับในช่วงนี้มีเกณฑ์เรื่องของคำพูดเสียหายนะครับมีโอกาสถูกใส่ร้ายใส่ความนะครับมีปัญหาเรื่องการเสื่อมเสียชื่อเสียงเนาะและก็ที่สำคัญนะครับในช่วงนี้จะมีปัญหาด้านการเงินเข้ามาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกในเรื่องของการเงินนะครับแต่ว่าในช่วงนี้หลักๆเลยเรื่องการเจรจาการพูดคุยนะครับจะรู้สึกว่าไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเกี่ยวกับการทำงานนะครับและในช่วงของวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะโคจรออกจากเรือนปัตตานีนะครับมาอยู่ที่เรือนภพมรณะครับในช่วงนี้ครับชาวลัคนาและชาวราศีตุลให้ระวังนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่วงที่อาจจะขาดในเรื่องของความมั่นใจนะครับสุขภาพก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือดาวมาอยู่เรือนมรณะเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องการเดินทางนะครับมีโชคมาจากแดนไกลนะครับหรือว่าในช่วงนี้มีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไกลใครที่อยากจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนไปต่างประเทศก็ถือว่าเป็นจังหวะดีนะครับแถมดาวพระศุกร์นะครับอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริเนาะอริมาตกมรณะนะครับข้อดีเลยก็คือนะครับศัตรูแพ้ภัยใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเราเขาก็จะแพ้ภัยไปในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับแต่ว่าสำคัญเลยตัวเรานะครับอย่าไปหาเรื่องใส่ตัวเท่านั้นเองเนาะนะครับ6กับ5เป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญาช่วงนี้ชาวลัคนาและชาวราศีตุลนะก็เหมือนจะมีไอเดียดีๆนะครับในการหาเงินเนาะนะครับอาจจะเป็นเรื่องของงานที่เป็นอาชีพเสริมนะครับเกี่ยวกับอาชีพเบื้องหลังนะครับเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์หรือว่าเกี่ยวกับต่างประเทศจะค่อนข้างดีเนาะนะครับแถมดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์15เขาเรียกเป็นดาวคู่มิตรครับจะมีในเรื่องของกัลยาณมิตรเพื่อนเก่ามิตรเก่านะครับคนที่นะครับอยู่แดนไกลก็ได้นะครับจะมาเรียกว่ามาช่วยหรือว่านะครับมาร่วมกันนะครับในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ถือว่าจะค่อนข้างดีนะในเรื่องงานหรือว่าการทำงานร่วมกับคนเนี่ยนะครับก็ถือว่าจะกลับมาดีแต่ว่าเรื่องบริวารดาวบริวารจริงๆคือพระราหูยังคงตกอริอยู่เนาะยังคงมีปัญหาในเรื่องของบริวารลูกน้องนะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ครับดาวพระเสาร์เจ้าเรือนพันธุอยู่เรือนปุตตะทำมุมตีโกนส่องแสงถึงตัวนะครับแล้วก็มีดาว พระเกตเนาะนะครับซึ่งเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะมาอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์นะครับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ถือว่ายังคงให้คุณนะครับปรึกษาได้นะครับพูดคุยได้เกี่ยวกับญาติพี่น้องคนใกล้ตัวก็ถือว่าดีนะไม่มีอะไรต้องกังวลช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลเนาะนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับให้พยายามทำความสะอาดหิ้งพระนะครับแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านเจ้าที่เจ้าทางดูนะครับมีโอกาสได้โชคเกี่ยวกับเรื่องที่ทางที่ดินนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านเนาะนะครับลองไปปัดกวาดนะครับหิ้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านหรือถ้าเกิดไม่รู้จะนะครับขอพรยังไงก็เอาพ่อแม่ก็ได้นะครับพ่อแม่เนี่ยคือพรหมของลูกนะครับไปขอพรท่าน นะเรื่องของความสำเร็จนะครับแล้วทุกอย่างจะดีนะครับในเรื่องการงานหรือทุกอย่างเลยนะครับเข้าทางผู้ใหญ่จะดีเนาะนะครับส่วนดาวพระพุธเนาะนะครับเป็นดาวเกี่ยวกับคำพูดเจรจาตอนนี้โคจรออกจากอริมาอยู่เรือนปัตตานีแล้วนะครับก็จะทำให้ชื่อเสียงชาวราศีตุลกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับและที่สำคัญเรื่องของคำพูดการเจรจานะครับก็จะถือว่าดีตามมานั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกณฑ์ดีของชาวลัคนาและก็ชาวราศีตุลนะครับผมชาวลัคนาและชาวราศีตุลนะครับหาโอกาสไปเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้นะครับไปเสริมพลังนะดาวเจ้าเรือนการงานเป็นดาวจันทร์นะครับไปทำบุญเกี่ยวกับการสร้างห้องน้ำหรือซื้ออุปกรณ์ล้างห้องน้ำไปถวายวัดเนาะนะครับทำบุญในวันจันทร์ได้ยิ่งดีเลยหากทำบุญเป็นจำนวนเงินนะครับก็ขอให้ลงท้ายด้วยเลข15นะครับเป็นกำลังของดาวเจ้าเรือนภพการงานนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงครับชาวลัคนาและชาวราศีตุลเนาะอาจารย์แนะนำบูชาเป็นบ่วงนาคบาศนะครับบ่วงนาคบาศนะครับขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการมีกินมีใช้ไม่มีอดเนาะโดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงานนะครับบูชาบ่วงนาคบาศจะดีและเดือนนี้ดาวพระเกศกับดาวพระเสาร์อยู่ด้วยกันดาวพระเสาร์เป็นดาวสายานพญานาคราชดาวพระเกศคือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะตอนนี้ตีโกหนึ่งลัคนาด้วยนะครับไปขอพรเกี่ยวกับสายานพญานาคราชหาวัตถุมงคลเกี่ยวกับพญานาคดูนะครับแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับเนาะนะครับแล้วก็นะฝากไว้เนาะถึงแม้จะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีตุลนะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริตกเรือนมรณะแล้วเรียกว่าศัตรูแพ้ภัยนะครับจากนี้ไปดวงชะตาอุปสรรคปัญหาจะลดน้อยถอยลงไปเนาะแต่เรื่องของบริวารก็ยังคงมีความวุ่นวายเข้ามาอยู่นะครับไปทำบุญตามนี้แล้วดวงชะตาท่านจะดีขึ้นนะครับผมแล้วก็หาวัตถุมงคลดีๆติดตัวด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนะครับดาวการเงินชาวลัคนาและชาวราศีตุลเนี่ยได้แก่ดาวพระอังคารนะครับเจ้ากรรมชาวราศีตุลดาวพระอังคารตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้นะครับไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนเลยนะครับตกเรือนภพอริมาตั้งแต่เดือนเมษายนละนะครับก็ทำให้ชาวราศีตุลนะครับตั้งแต่เมษาพฤษภาเนาะนะครับช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายการเงินกระเป๋าฉีกแถมดาวพระอังคารไปอยู่กับพระราหูเป็นคู่ธาตุลมนะครับจะมีปัญหาเรื่องการเงินเนาะนะครับเข้ามาแล้วก็ออกไปนะครับทำให้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของปัญหาด้านหนี้สินเนาะเพราะว่าดาวพระพุธมาอยู่ร่วมกับดาวพระราหู48เป็นคู่หนี้สินกันอีกทำให้ช่วงนี้หลักๆชาวราศีตุลนะครับจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินการเงินเนาะนะครับแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของบริวารลูกน้องนะครับจะนำปัญหาเรื่องการเงินหนี้สินมาสู่ชาวลัคนาและชาวราศีตุลนะครับแล้วก็ดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะครับก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามนะครับหรือว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมาพร้อมกันนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อดีของชาวลัคนาและชาวราศีตุลนะครับในช่วงวันที่1ถึง14พฤษภาคมดาวพระอาทิตย์ครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนโชคลาภไปอยู่เรือนปัตตนิเล็งมาที่ตัวเนาะนะครับดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาอุดนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของด้านโชคลาภการเงินเข้ามานะครับแต่ว่าจะมาจากผ่านเพศตรงข้ามหรือว่าจะมาจากคู่ครองนะครับคู่ครองจะให้โชคนะครับคู่ครองจะช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาและชาวราศีตุลปัญหาด้านการเงินผมไม่เถียงว่าท่านมีนะครับมีอยู่แล้วนะเราไม่ต้องไปเน้นย้ำกันแต่เรามาพูดถึงว่าเราทำยังไงเราถึงจะมีเงินนะครับในเมื่อดาวโชคลาภมาอยู่เรือนคู่ครองครับนะชวน ลองปรึกษาคู่ครองคนใกล้ตัวดูนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามครับเขาจะให้การช่วยเหลือหรือจะให้คำแนะนำที่ดีกับชาวลัคนาและชาวราศีตุลได้นั่นเองเนาะนะครับยังไงให้กำลังใจทุกท่านแต่ด้วยความที่ดาวประจำตัวท่านตอนนี้ได้มาตรฐานประเนาะนะครับหมายถึงว่านะครับภายในจิตใจท่านอาจจะรู้สึกสับสนนะครับรู้สึกกังวลนะครับช่วงนี้จิตใจไม่ค่อยมั่นคงเนาะพยายามสวดมนต์นั่งสมาธินะครับแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลนะครับจะช่วยเหลือท่านนะโดยเฉพาะดาวพระเสาร์นะครับอยู่กับดาวพระเกตุทำมุมตีโกณส่องแสงถึงตัวนะครับลองขอพรเกี่ยวกับสายยานพญานาคราชดูแล้วดวงท่านจะดีขึ้นนะครับผมแต่ทีนี้นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่เรือนปัตตานีไปจนถึงวันที่14พฤษภาคมพอหลังจาก14พฤษภาดาวพระอาทิตย์ก็จะโคจรมาตกมรณะดาวการเงินตกอรินะครับดาวโชคลาภตกมรณะนะครับแล้วทำมุมเขาเรียกเป็นมุมนี้เขาเรียกเป็นมุมนี้เขาเรียกเป็นมุมหอกนะครับพุ่งมาหาที่ตัวเนาะนะครับทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยจะหนักอกหนักใจเรื่องของปัญหาด้านการเงินนะครับผมเนาะแต่อย่างน้อยนะครับดาวพระพุธออกจากดาวพระราหูแล้วนะครับปัญหาด้านหนี้สินนะครับก็รู้สึกว่าจะค่อยๆนะครับคลี่คลายขึ้นนะครับแต่ว่าหลักๆเลยคือในเรื่องการเงินเนี่ยนะครับเรียกว่ากระเป๋าฉีกหนักมากนะครับใครที่จะลงทุนเพิ่มเติมนะครับก็ไม่แนะนำช่วงนี้นะครับเนาะนะฮะมีโอกาสในเรื่องของการเสียเปรียบเกี่ยวกับการลงทุนแต่ว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยไปเจอดาวพฤหัสเนาะเป็นดาวคู่มิตรกันดูเหมือนว่าจะมีกัลยาณมิตรมีเพื่อนนะครับคอยสนับสนุนช่วยเหลือชาวราศีตุลและดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัสชาซึ่งหมายถึงเพื่อนมาตกมรณะมรณะคือเพื่อนที่นะครับเป็นเพื่อนที่อยู่แดนไกลนะครับเพื่อนที่ดูเหมือนว่าห่างกันไปนานแล้วนะครับจะให้คำปรึกษาช่วยเหลือท่านในเรื่องการเงินหรือว่าด้านโชคลาภจะมาจากตรงนั้นนะครับสองก็คือดาวพระอังคารครับอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเนาะดาวคู่นี้เป็นคู่ธาตุลมนะครับก็ไปตกเรือนอริเรียกว่านะครับถามว่าจะมีโชคไหมก็คือชาวราศีตุลเนี่ยจะมีโชคมาแบบทุกขลาภนะครับอาจจะเป็นเรื่องของเงินอุบัติเหตุเงินประกันหรือเงินอะไรที่มันไม่คาดคิดเนาะนะครับเรียกว่าเข้ามาเร็วแต่ก็ออกไปเร็วเหมือนกันนะครับเรียกว่าจะมีโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นเองเนาะอันนี้ก็ให้กำลังใจชาวลัคนาราศีตุลเกี่ยวกับเรื่องของดวงการเงินนะครับแต่ว่าในช่วง 25 พฤษภาคมเป็นต้นไปเดี๋ยวดาวพระพุธนะจะโคจรมาตกมรณะเจอกับดาวพระอาทิตย์นะครับ14เป็นคู่เอกสารคู่สัญญานะครับระวังเรื่องของคดีความนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับหรือว่าการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆเนาะมีโอกาสถูกฟ้องร้องหรือมีใบทวงหนี้อะไรพวกนี้ตามมาในช่วงของปลายเดือนนั่นเองนะครับชาวลัคนาและชาวราศีตุลนะครับในเดือนนี้นะครับอาจารย์แนะนำนะให้ไปทำบุญนะครับเกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์อยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็ดาวการเงินเนี่ยเป็นดาวพระอังคารไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์เช่นโคกระบือการปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับทำบุญในวันอังคารได้ยิ่งดีเลยหากทำบุญเป็นจำนวนนะครับหากถือเคล็ดเนาะก็ขอให้ทำบุญลงท้ายด้วยเลข8ละกันเป็นกำลังของดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพการเงินหลักนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับดาวพระอังคารเนาะกำลังเท่ากับเลข8เลข8คือพระราหูนะครับไปขอพรองค์เทพพระราหูบูชาพระราหูหรือไม่ก็องค์พ่อจตุคามรามเทพก็ได้นะครับนะครับหรือใครสนใจนะครับอยากจะได้พระราหูมหาโภคทรัพย์จากช่องหัวใจนาคาของเรานะครับสามารถแอด ID Line เข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้ก็ใครสนใจเนาะนะครับหรืออยากจะปรึกษาเกี่ยวกับวัตถุมงคลเสริมดวงหรืออยากจะดูดวงนะครับปรึกษาเกี่ยวกับดวงชะตาก็แอด ID Line เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวความรักกับดาวการเงินเป็นดาวดวงเดียวกันนั่นก็คือดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารในตลอดทั้งเดือนพฤษภาคม2567 นี้ครับไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนแต่ว่าจะตกเรือนอริเนาะนะครับทำให้ความรักก็ต้องระมัดระวังนะครับมีปัญหาทะเลาะกันง่ายนะครับระวังเรื่องของอารมณ์ช่วงนี้จะโมโหหงุดหงิดง่ายไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอากาศร้อนหรือเปล่านะครับทำให้ชาวลัคนาราศีตุลบางทีอาจจะเอาแต่ใจหรือว่าอาจจะเอาแต่อารมณ์ของตนเองเนาะนะครับทำให้ความรักระวังนะครับเรื่องการนะครับมีความเห็นหรือว่านะครับมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ตรงกันเพราะว่ามันไปตกเรือนภพอริทั้งคู่นั่นเองนะครับผมส่วนเรือนปัตตานีนะครับมีดาวอาทิตย์กับดาวพระศุกร์มาอยู่ร่วมในช่วงต้นเดือนนะครับก็ถือว่าจะค่อนข้างมีเสน่ห์นะคนที่โสดนะครับก็ถือว่านะครับจะมีคนที่นะครับรู้สึกว่าฐานะดีการเงินดีนะครับหน้าตาดีด้วย16เป็นคู่สมพลกันนะครับจะแอบมาเล็งๆชาวลัคนาราศีตุลอยู่นะถือว่าความรักค่อนข้างดีนะครับมีคนที่ ดีนะจะพร้อมเข้ามานะครับช่วยเหลือท่านในช่วงนี้เนาะโดยเฉพาะเรื่องของเพศตรงข้ามแต่เนื่องจากดาวคู่ครองจริงๆเนี่ยไปตกอริมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้ดีจริงเนาะนะครับอาจจะเป็นแบบเชิงอุบัติเหตุรักนะครับมีเรื่องของการทะเลาะกันหรือมีอุบัติเหตุอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะครับอาจจะมาแบบทุกขลาภแล้วกันนะครับในเรื่องของคู่ครองช่วงนี้เนาะยังไงให้กำลังใจชาวลัคนาราศีตุลทั้งเรื่องการเงินแล้วก็นะครับในเรื่องของความรักนะครับผมชาวลัคนาและชาวราศีตุลครับหาโอกาสไปเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดหนึ่งนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์เนาะนะครับเรื่องของโคกระบือหรือว่าปลาหน้าเขียงก็ได้นะครับแต่ว่าในเรื่องความรักเนี่ยอาจารย์อาจจะเน้นเป็นจำนวนของการปล่อยเป็นคู่นะครับเช่น8คู่นะครับหรือ3คู่ก็ได้ทำบุญในวันอังคารได้ยิ่งดีเลยนะครับส่วนเรื่องวัตถุมงคลเสริมดวงชะตานะครับอาจารย์แนะนำบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับปลุกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดนะครับอันนี้ทำพิธีปลุกเสกในพิธีฤกษ์จันทร์ซ้อนจันทร์นะครับเป็นพิธีมหาฤกษ์มงคลนะครับเป็นพิธีสายเสน่ห์ทำพิธีตามตำรับตำราโบราณทุกขั้นตอนเลยเนาะหรือว่าจะบูชาเป็นนาเกี้ยวนะครับเป็นวัตถุมงคลที่มีความเชื่อนะครับโดยเฉพาะลูกหลานสายยานพญานาคราชจะรู้ดีว่านะครับนาเกี้ยวเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องของความอุดมสมบูรณ์แล้วก็คือเรื่องของความรักใคร่กลมเกลียวกันเรื่องของการให้สัจจะผัวเดียวเมียเดียวก็คือการบูชารักแท้ทำให้ท่านมีโอกาสนะครับจะมีรักแท้หรือว่าใครที่มีปัญหาด้านความรักลองบูชานาเกี้ยวดูแล้วจะดีนะครับผมอันนี้ก็ขอฝากชาวลัคนาและราศีตุลไว้ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนาะนะครับก่อนจากกันนะขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ